หนึ่งแปดนะคะสำหรับสีเขียวค่ะ ผ้าสารูสองชั้นนะคะ ผ้าพับซักนุ่มซักนุ่มค่ะ เอวไซส์ค่ะ เอวก่อนยืด ยี่สิบสอง ค่ะ ยืดได้ถึง สี่สิบ นิ้วไม่เกินนี้นะคะ สะโพกก็ให้มาที่ ห้าสิบ นิ้วค่ะ ความยาว สามสิบห้า นิ้วนะคะ เป้าให้มาลึก สิบหก นิ้วค่ะ รหัสกอไก่สิบแปดค่ะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ผ้าสารูสองชั้น ผ้าพับซักซักนุ่มให้เรียบร้อยค่ะ ผ้านุ่มใส่นิ่มมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านสนใจรับแจ้งรับได้เลยนะคะ กอไก่หนึ่งแปดค่ะ แม่ค้าจะใช้เวลา สอง ชั่วโมง พยายามไปให้ให้ได้ครบทุกแบบเลยนะคะ จะเน้นเนื้อเนื้อนะคะ เป็นหลักเลย อ่า สารูสองชั้นอีกหนึ่งงานค่ะ กอไก่